สวัสดีค่ะพี่เซียนแดนใต้เห็นโทรมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับ
อ๋อเราเราเราได้สะ
วางแนวทางชุด ชุดเต็มนะครับ
อ๋อชุดเต็มนะคะพี่เดี๋ยวหนูเขียนแป๊บนึง
ครับผม
ทำไมไม่ค่อยได้ยินเลยพี่ เดี๋ยวนะหนูเพิ่มเสียงดังๆก่อน
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
อ่าครับผม
ฝนหยุดตกแล้วเหรอคะทางนู้นอ่ะ
ยังตกอยู่เป็นบางเวลาครับ
อ๋อแต่
แต่ส่วนใหญ่จะตกนะครับร้อยละหกสิบได้
โอ้โห วันนี้วันนี้ให้ชุดเต็มนะคะพี่
ตกทุกวัน ครับ
ที่เขียน
ให้แนวทางชุดสามตัวด้วยครับตรงนี้
โอเคค่ะ วันนี้เลขเลขเลขวิ่งเราเราเราฟันได้หรือยังจ๊ะพี่
เลขวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในส่วนของล่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึงนะครับ
อ๋อเปลี่ยนใช่ไหมคะ
อ่าครับครับ
ค่ะอ่ะพี่
ข้างบนยังยังเหมือนเดิมครับ
เอา เขียนผิดบนบนวิ่งวิ่งเจ็ดกับหกยังเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ครับ เป็นเจ็ดรองหก
บน วิ่งเจ็ดกับหกค่ะพี่ เด่นเด่นที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะ
เด่นที่เลขหกครับ
เด่นหกนะคะ
ครับ
ค่ะ จับ จับคู่เลยใช่ไหมคะ
จับคู่สองตัวบนนะครับ
ค่ะ
ตัดออกมาแล้วมีคู่ชนเหลืออยู่สองคู่นะครับมันเดินต่อตัวอื่นไม่ได้
ตอนนั้นที่พี่
ผมดูแล้วมันตัด
อ๋อบนบนตอนนั้นบนบนเรายังไม่ได้เนาะ เราได้แต่ล่างมาเนาะ
ครับครับยังไม่ได้ครับ ครับ
ค่ะพี่ว่ามาเลยค่ะ
ผมตัดได้หกสามกับหนึ่งเจ็ดนะครับเหลือแค่สองหาง
หกสามกับหนึ่งเจ็ด
ครับ
อ๋อหกสามกับหนึ่งเจ็ด สองหางเลย
ครับสองหางแล้วก็มีชุดสามตัวบนนะครับ
ค่ะ
มีศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหกสาม
สองหกสาม
แล้วก็ ห้าหกสามครับ
ห้าหกสาม หกสาม
ตัวท้ายนะครับสี่ แล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดครับ
สี่หนึ่งเจ็ด
ครับผม เน้นสองหางนะครับ
เน้นอ๋อ
เน้นที่สี่หนึ่งเจ็ด
เน้นเน้นที่สี่หนึ่งเจ็ดนะคะพี่
ครับผม แล้วก็ ห้าหกสามนะครับ
ห้าหกสาม
ครับ
อ๋อ สี่หนึ่งเจ็ดถ้าได้มามาด้วยกันดีจังเลยนะสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ย
อ่าครับครับครับผม
<laughs>
อาจจะออกได้นะฮะตัวเนี้ยครับผม
สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยพี่
ครับ
โอ้โห หนูก็ชอบ
ถ้ามาก็น่าจะมาตรงเลยครับ
เก้าเก้ามาไหมพี่ทำไมงวดนี้หนูชอบหกสามจังหรือว่ามันจะ ปิ้นกลับไหม
หกสาม
จากหกเป็นเก้าหรือเปล่า
คือหลักหลักสิบนะครับหลักสิบว่าเก้าเก้าในสูตรของผมมันมันติดดับนะครับผมก็เลยไม่เอาลงครับ
อ๋อเก้าเก้าติด
มันจะเด่นอยู่ที่หกกับหนึ่งนะครับ
อ๋องวดนี้เด่นที่หกกับหนึ่ง
หลักสิบบนนะ ครับผม
ค่ะ
เอาในส่วนของล่างเลยฮะ
ค่ะ
ส่วนของล่างผมเปลี่ยนตัววิ่งนะครับ
ค่ะ
ใช้สองกับเจ็ดเป็นตัวประกบนะครับ ของของคลิปที่แล้วอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวคลิปที่แล้วพี่ให้ พี่ให้เจ็ดกับสอง
ผมให้เจ็ดกับสองใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวใช้เจ็ดกับสองเป็นตัวประกบแต่ผมให้วิ่งศูนย์กับสามครับ
อ๋องวดนี้วิ่งศูนย์กับสาม
ครับผม
เปลี่ยนตัววิ่งนะพี่
ครับผม
เด่นที่อะไรเอ่ยคะ
เด่นที่เลขสามครับ
เด่นเลขสามศูนย์สามมันมันน่าจะมาด้วยกันไหมนี่ เจ็ดศูนย์
อาจจะมาด้วยกันได้ครับเดี๋ยวผมประกบให้
ค่ะ
ครับ คู่เด่นนะครับคู่เด่นในส่วนของล่างนะครับมีศูนย์สอง
อันนี้เด่นนะคะ
ครับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์เจ็ดใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็มีสามศูนย์ สามเจ็ดสามสองครับ
อ๋ออันนี้เป็นตัวกลับใช่ไหมคะพี่
ครับผม
สามศูนย์
คือศูนย์สามเนี่ยอาจจะกลับได้ครับ
สามเจ็ด
คืออยากให้เข้าตรงนะครับผม
ค่ะ แล้วก็สามสองนะคะพี่
ครับสามศูนย์สามเจ็ดสามสองครับ
สามเจ็ดชอบมากเลยงวดนี้
ครับ
กับศูนย์สามนี่แหละพี่
ครับครับ
ค่ะ เราเน้นตัวไหนจ๊ะพี่
เด่นนะครับ เด่นที่สามเจ็ดกับ ศูนย์เจ็ดนะครับ
เด่นที่สามเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
สองหาง
ค่ะ
สามเจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับผม
อืมเลข
ตัววิ่งฟันไปที่เลขสามนะครับ
อะไรนะคะพี่
ตัววิ่งล่างผมฟันไปที่สามนะครับ
วันที่สามนะคะ
ครับ
สามอยู่หลักอะไรพี่
สามมันอยู่ได้ทั้งส่วนหน้ามันจะหน้าผมหน้าว่าถ้าเกิดว่าเจ็ดมานะมันก็จะอยู่หลักสิบนะครับตรงๆเลยนะ
อืมเจ็ดสามหนึ่ง
แต่ถ้าศูนย์มามันจะอยู่หลักหน่วยด้วยแล้วก็
สามเจ็ด
มันเป็นตัวกลับมาเนาะระหว่างสามศูนย์กับศูนย์สามเนี่ยไม่รู้ตัวไหนนะถ้าออกตัวเนี้ย
ค่ะ หนูกลัวมันแอนเนี่ยหนูกลัวมันเหมือนเมื่อกี้ที่พี่ให้ให้บนอ่าให้ศูนย์กับเก้ามันยังมาคู่กันวันนี้ให้ศูนย์กับสามมันจะมาคู่กันอีกนะ
อาจจะเป็นไปได้ครับเราลูกบอลกลมๆไม่มีใครรู้เหมือนกัน
เนื้อลูกกลมใช่พี่แต่ว่างวดนี้ไม่สัญจรนะคะ
ครับผมไม่สัญจรนะปกติวันนี้
บางบางบาง เอฟ ซี บางคนเขาโทรมาบอกว่าบอกว่าอ่าสัญจรที่เมืองเลยใช่ไหมหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นเห็น
อ๋อยังยังอะครับประมาณ อีกหลายเดือนนะครับ
สาม สามเดือนครั้งเนาะเห็นเห็นเห็นเขาว่าสามเดือนจะสัญจรครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
เขาจะสัญจรครั้งอะ ใช่ใช่ ครับประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูขอทวนเลขที่พี่ให้เมื่อกี้นี้นะคะ
ครับ
ค่ะวิ่งบนพี่ให้เจ็ดกับหกยังเด่นที่หกนะคะ
ครับผม
ค่ะจับคู่สองตัวบนให้สองหางก็คือหกสามและหนึ่งเจ็ด
ครับ
ค่ะส่วนสามตัวบนคุณพี่ให้มาสี่หางก็จะมีศูนย์หกสาม สองหกศูนย์ ห้าหกสามแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ด
ครับผม
เด่นที่ห้าหกสามและสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ
ครับถูกครับ
ค่ะส่วนวิ่งล่างพี่ให้พี่เปลี่ยนตัวเนาะตอนนั้นให้เจ็ดกับสอง มัน
ครับ
แต่ว่ามาเป็นอันนี้คู่ประกบพี่ก็เลยให้เป็นศูนย์กับสามและเด่นที่สามนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนจับคู่เด่นมีสามหางแล้วคู่รองมีสามหางเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดและเด่นที่ศูนย์เจ็ด มากที่สุด
ครับ
แล้วก็จะมีสามศูนย์ สามเจ็ด สามสองและ เด่นไปที่สามเจ็ดนะคะ
ครับถูกครับ
ค่ะ
โอเคเลยครับ
โอ้วันนี้ก็ขอให้สามตัวแตกเข้าสักทีเถอะนะพี่แต่ว่าส่วนมากเลขวิ่งพี่ไม่หลุด
ครับ ครับ
ไม่หลุดเลย
งวดนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนะเพราะว่าผมได้สูตรมาใหม่ไงผมได้สูตรมาเพิ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้าคือเข้าตรงเลยนะครับผมงวดนี้น่าจะเล่นได้ครับน่าจะบนคือบนล่างคือล่างแล้วล่ะ
วันนี้ อ๋อแต่แต่ว่าไม่ก็เข้าบนล่างนะพี่เนาะเลขวิ่งเราอะ
ครับผม ใช่ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่ใช่งวดที่แล้วผิดพลาดแล้วเนาะเลขบนมาออกล่างหมดเลย
ค่ะแต่เกิดก็ไม่เป็นไร เอฟ ซี บาง เอฟ ซี เขาอ่าแม่แม่ เอฟ ซี เขาก็ต้องซื้อบนล่างอยู่แล้วล่ะพี่
อืมใช่ถ้าคนเล่นเป็นนะแล้วเขาจะเล่นอย่างนั้นครับ
ใช่ใครจะไปรู้ว่าอ่าบางบางครั้งมันมันก็ผิดพลาดไงพี่
มัน ใช่ใช่
ใครจะไปรู้ว่าบน เราก็เอาบนทั้งล่างไว้เลยแหละเนาะพี่
บนอาจจะออกล่างได้ไง
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ถ้าจะมาน่าจะเป็นตรงๆใช่ไหมคะ
ครับน่าจะถ้าเข้าคือเข้าตรงเลยนะครับงวดนี้เขาเป็นสูตรสองตัวบนตรงแล้วก็สามตัวบนตรงแล้วก็สูตรสองตัวล่างออกกันแบบตรงๆครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ของผมถ้าจะเข้าคือเข้าตรงนะถ้าเข้าอ่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เนาะ
แต่ถ้าหลุดก็นั่นแหละ
ถ้าหลุดส่วนส่วนมากถ้าถ้าจับคู่หลุดแต่เลขวิ่งเราไม่หลุดสักงวดเลยเนาะ
ครับเลขวิ่งยังไม่หลุดครับยังไม่หลุด
ค่ะแต่ว่าหนูหนูว่างวดนี้น่าจับคู่น่าจะเข้าเลยล่ะ หกสามถ้าไม่เป็นหกสามก็จะเป็นสามเจ็ด
น่าจะเข้าอะครับเพราะเพราะว่ามันผมตัดออกมามันเนี่ยมันคือตัวอื่นมันเดินไม่ได้ครับ จับคู่ชุดนะเวลาจับคู่ชุดแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ตัดออกมาได้เนี่ยเหลือแค่สองชุดนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเอาตัวอื่นไปประกบมันเดินมันเดินชุดสามตัวไม่ได้
อืม ศูนย์อยู่หลักร้อยห้าก็อยู่
ก็มันเหลือแค่สองคู่ครับ
ค่ะ
จะไม่ต้องเน้นให้นะเนาะสองคู่เนาะ
เอ้ยสองคู่
เล่นเลยครับ
ซื้อเถอะเนาะพี่แต่ว่าหนูว่าแน่งวดนี้คุณพี่ให้มานี่ถือว่าคัดสุดๆแล้วบางบางบางงวดก็ยังเยอะกว่านี้อยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่งวดก่อนเยอะกว่านี้ครับ
ใช่ค่ะ แต่งวดนี้ถือว่าโอ้ย ซื้อเถอะ
ตอนนี้คือเลขไม่กระจายเลขมันไม่กระจายอะครับเนาะ
บน ค่ะ
มันจับตัวเนี่ยเดินได้แค่นี้ไง
ค่ะ
น่าจะโอเคครับเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยว
ตรงกับวันศุกร์อะผมส่วนมากผมจะถูกนะ
ค่ะ จ้ะแต่ว่า
ถ้าออกตรงกับวันศุกร์อะ
อืมแล้วแล้วประมาณโค้งสุดท้ายถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงพี่โทรหาหนูหน่อยนะคะ
ครับถ้าเหลือก็น่าจะเหลือบนชุดเดียวล่างชุดเดียวแหละครับ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่นี่แหละนี่แหละ
ถ้าหลังจากนี้ครับ
F เอฟ ซี ชอบถูกไม่ถูกไม่เป็นไรพี่แต่ว่าให้เลขเลขเหลือน้อย
อ่าครับบนชุดเดียวล่างชุดเดียวครับในโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่า
ตอนนี้ก็ให้ไปซื้อกันก่อน
เวลา ค่ะ
นิดๆคนละใบสองใบแล้วสลัด
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่าคุณคุณพี่ให้พร เอฟ ซี เราเลยค่ะเวลาก็ได้แล้ว
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ขอให้มีความสุขในการเลือกซื้อสลาก
ค่ะ
ทุกทุกท่านครับ
วันนี้แตกอีก
ครับ
<laughs> ค่ะงั้นหนูก็จะรบกวนคุณพี่แดนใต้แค่นี้เนาะสัญญาณก็เป็นขาดขาดหายหายๆนะพี่เนาะพอดีทั้งมรสุมก็เข้าด้วยเนาะ
ครับผม ใช่ใช่มรสุมมันเยอะมากช่วงนี้ภาคใต้ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงพี่โทรหาหนูเลยนะคะ
โอเคครับผม
ค่ะขอบคุณพี่เซียนแดนใต้มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ